สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้นะครับพี่น้องอยู่ในช่อง Lew 55 นะครับผม วันนี้ผมจะมารีวิวของเล่นนะครับผม ซึ่งเป็นของเล่นจากทาง Marvel นะครับ ก็ตัวนี้อยู่กับผมมา 7 ปีแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามันคืออะไร โอ้ ว้าว มันคือ Iron Man ครับผม ซึ่ง Iron Man ตัวนี้เป็น Iron Man ตัวแรกๆที่ผมมีเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันครับว่าเป็นไง โอเค นี่คือ Iron Man ของเรานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันแบบข้างๆนะครับผม อันนี้ด้านหลังนะครับ ด้านข้าง ด้านหน้านะครับ ตัวนี้เป็นของแท้นะครับ เพราะว่ามันมีเขียนอยู่ว่าเป็น Marvel นะครับ Marvel 2013 แล้วก็ตรงนี้เขียนว่าผลิตที่ประเทศจีนครับ แต่ว่ามันก็เป็นของแท้แหละ โอเคครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันแบบคร่าวๆกันนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็มีฝุ่นอยู่เลยนะ ก็ไม่ได้เช็ดถูมานานนะครับ โอเคพี่ ก็คือตัวนี้นะครับสามารถเปิดหน้ากากได้นะครับผม เดี๋ยวผมเปิดให้ดูครับ นี่ครับผม เปิดหน้ากากเราแล้วนะครับ จะเห็นว่ามันเหมือนมีรอยดินสออะไรอย่างนี้นะครับ ตอนเด็กผมก็ไปขีดเขียนหน้ามันนะครับ ก็เลยเป็นอย่างนี้นะครับ โอเคครับผม เรามาดูส่วนจุดขยับของมันกันนะครับ ต้องบอกก่อนเลยนะครับ ว่าตัวนี้สูง 18 เซนติเมตรนะครับ อันนี้ประมาณนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูส่วนหัวกันนะครับ หัวนะครับ สามารถหมุนได้ 360 องศานะครับผม ขึ้นลงได้แค่นิดเดียวนะครับ นี่แค่นี้ ส่วนไหล่นะครับ ตัวนี้สามารถถอดได้นะครับ แต่ว่ามันจะไม่ค่อยแน่น เดี๋ยวผมขอถอดออกแล้วกัน โอเค ส่วนของไหล่นะครับ สามารถยกขึ้นได้นะครับ ยกขึ้นได้ หมุนได้นะครับ มันจะไปตามข้อของมันนะครับ ตรงข้อก็หมุนได้ 360 องศา ไปด้านหน้าได้หมดเลยนะครับผม ตรงข้อมือนี่ครับ อันนี้จริงมีมือเปลี่ยนนะครับ แต่ว่าผมทำหายนะ ก็หมุนได้นะครับ 360 องศางอได้ โอเคครับผม ด้านนี้นะครับก็ยืดแขนได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ยืดขึ้นได้ อันนี้มันติดตรงเหล็กนะครับ ไปติดตรงกล่องมันนะ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ ก็ตั้งท่าได้หลายท่าเลยนะครับ มันเป็นแบบ action figure นะครับ ซึ่งผมยังไม่ตัดเล็บเลยนะ โอเค นี่หมุนได้ครับผม ขึ้นงอได้นะครับ ส่วนตรงเอวนะครับผม ตรงเอวก็เอียงซ้ายเอียงขวาได้นะครับ หมุนได้แค่นี้นะครับ เพราะว่ามันติดตรงเกาะนะครับ ขึ้นลงได้นะครับผม ส่วนตรงขานะครับ มันก็สามารถทำท่าเตะขาได้นะครับ ฟึบ ตรงข้อนี้ก็พับนี้ได้นะครับ พับเหมือนเป็นท่าเตะนะครับ ฟึบฟับฟับประมาณนี้นะครับ นี่ตรงนี้ก็หมุนได้ 360 องศานะครับ ตรงขานะครับ งอได้แค่นี้นะครับผมซึ่งเป็นทั้งสองข้างนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองจัดท่าแบบสวยๆกันให้ดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไง แท้แดเดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆกันนะครับผม นี่ ท่าแบบลงมาตูมนะครับ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็น texture มันนะครับ นี่ สีอาจจะมีการตกแบบอะไรอย่างนี้มั้งนะครับ เพราะว่ามันอยู่กับผมมานานแล้วนะครับผม นี่ครับ สวยมากสวยมาก เดี๋ยวเราลองเอามายืนเปรียบเทียบกับตัวอื่นๆกันนะครับ เปรียบเทียบกันก็จะพอๆกันนะครับ อันนี้ผมปิดแสงนะ ก็ประมาณนี้ครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่งให้ผมเลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อไปด้วยนะครับ